เรามาตามเก็บภาพ ผลงานของวียอนเซ่นะคะ จากผู้ป่วยฟอกไต อ่าสวัสดีค่ะ คุณพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
คุณพ่อชื่อหยังค่ะ
ชื่อนายบุญเพ่งศิลานี่ครับ อายุห้าสิบเก้าปี แต่ก่อนผมก็ไปฟอกไตมาเป็นเบาหวานแล้วก็มาเป็นไต เป็นหวานเลยไปเป็นไตก็เลยไปได้สมุนไพรนะบียอนเซ่นะมากินปุกที่แรกผมก็ ย่างเลยปุกสองแลนเลยทำงานเลย สมุนไพรตัวนี้คนดีอีหลีอย่าไปค้นตัวได้มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนี่ผมประสบด้วยตัวผมเอง ตะกี้ผมได้ยินแต่คนเบาผมบ่เชื่อให้กูกินเองกูลองเองผมก็เลยลอง ผมกินหมดหกปุกแล้ว
ตอนนี้หน้าตาสดใสขึ้นบ่ค่ะ
แล้วนี่ก็สกใสขึ้นไปหาหมอหมอก็ว่าเป็นเบา หมอว่าเท่าใดแล้วคุณพ่อเดี๋ยวนี้ห้าสิบเอ็ดไปเอิ้นห้าสิบเอ็ดไหนผมห้าสิบเก้าสิเขาได้เงินผู้เฒ่าแล้วผมก็เลยบอก โอ้ยสมัยหน้าตาสดชื่นเนาะแข็งแรงเนาะเอาซั่นเลียดล่มก็ดีเลียดก็สี่สิบสองคือคนบ่ไข้บ่ป่วยนี่คุณหมอก็ท้วงว่า เป็นคนละคนละซุ่มฟอกน้ำกันนะเข้าเจ้า ขึ้นไปฟอกกันแก้ล่อขึ้นฟอกแล้วลงมากันย่างผมลงจากเตียงผมก็ย่างเสยร้องเพลงเสยฟอกกลับมาผมก็ไปทำงานที่คนปกตินี่แหละครับ ร่างกายแข็งแรงเฮ็ดในเฮาก็ชุ่มก็ช่วย กินนะครับผู้ใดป่วยอย่าไปเสียดายมันมีเงินซื้อกินอย่าไปว่าเสียดายแนมเท่าๆอะ ไปกับแกมากแกผมไปกับย่างมากกับย่างทุกมื้อผมก็ขี่มอไซค์ไปเองเรียกก็ขับรถไปเองขี่มอไซค์ไปคือคนธรรมดานี่คือคนบ่ไข้บ่ป่วยแล้วก็ฮึดสู้ขึ้นมาอีกว่า ผมว่ากับหมอว่าแปดสิบเดี๋ยวบ่ว่าแต่แปดสิบคุณพ่อแต่เก้าสิบคุณพ่อก็สิได้มันบ่คือคนป่วยคุณพ่อบ่คือคนป่วยซุ่มเขาฟอกอยู่โรงพยาบาลเขาท่วง แต่ว่าผู้ใดเป็นอยากให้กินอย่าไปเสียดายมันเงินน่ะ
อันหมู่เพิ่นที่ไปฟอกนำกันเพิ่นว่าจั่งใดแหน่ค่ะ
หมู่เพิ่นสิไปฟอกนำกันมานำกันสองคนผู้นึงคือแข็งแรงผู้นึงคือบ่แข็งแรงนั่นก็เพิ่มเลือดทุกเดือน เพราะว่าจอเลือดเขาสิเช็คเลือดทุกเดือนนั่นก็เพิ่มเลือดเดี๋ยวก็เลี้ยงเดี๋ยวก็วินเดี๋ยวก็ปวดหัวปวดท้องเดี๋ยวก็ได้ยู่ล้อแก้ล้ออยู่หั่น แต่ผู้บางคนผมบอกเพิ่นก็ย้านเพิ่นเลยว่าย้านหยังแต่ข่อยก็เป็นคือกันข่อยก็ฟอกคือกันข่อยคือบ่ย้าน ตายข่อยก็ตายแล้วตัวข่อยกินมาหกปุกแล้วผมก็กินเดือนละปุก เช้าเม็ดแลงเม็ดตามที่เพิ่นสั่งล่ะแต่รู้สึกว่ามีลูกฮึดลูกหยังบ่ท้อบ่แท้เนาะ แต่กี้โอ้ยย่างบ่ได้แล้วย่างในเดินเฮียนก็ย่างบ่ได้เกี่ยวใส่ก็งอน ซุมื้อไปฟอกกลับมาก็ไปทำงานคือคนบ่ไข้บ่ป่วยนี่ไปฟอกเขาก็แก้ล้อขึ้นลงมาเขาก็แก้ล้อลงผมก็ย่างเสยก็สะอ่อนผมอยู่เด้เขาเจ้าก็สะอ่อนผมมาเล่าคือแข็งแรงเด้ว่าซั่น ห้วยลองยาตัวนี้เบิ่งเด้อสมุนไพรเพิ่นนี่เยี่ยมอีหลีมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน
อ๋อ
กินครับกินกินอย่าไปว่าเสียดายเงิน
ดีใจนำเนาะค่ะ คุณพ่อ
อ่า
สุขภาพแข็งแรงขึ้นหน้าตาก็สดใสขึ้น
สดชื่น หมอจนว่าท่วงว่าห้าสิบเอ็ดแล้วบอกห้วยผมห้าสิบเก้าผมสิได้เงินผู้เฒ่าได้ปีหน้าผมก็ได้เงินผู้เฒ่าเลยว้าย
โอ้
หนูแล้วว่ามันห้าสิบเอ็ดอยู่เนาะเบิ่งในแดงอองตองเลียดก็ดีเลียดก็ดีคนบ่ป่วยสี่สิบสองร่างกายแข็งแรง หมอยังย่องรุ่นเดียวกับผมเข้าพร้อมกันนะเขาเจ้ายังได้ล้อแกอยู่ ผมนี่ตึงตังตึงตังตื่นขึ้นก็ตีสามตีสี่ก็ออกไปที่บัตรการถนนเมื่อใดไปฟอกก็ไปฟอกฟอกกลับมาก็ไปทำงานเจ้าของ
คุณพ่อเฮ็ดงานหยังคะนี่
ทำงานเป็นพนักงานกวดถนนอยู่เทศบาลย่างตลาดนี่ล่ะเป็นพนักงานกวดถนนเทศบาลแข็งแรง
อ๋อ หมู่บ่ตกใจบ่ว่าคือ
หมู่ตกใจหมดย่างเข้าไปในเทศบาลหัวหน้ากะย่องว่าเอาอ้ายคือแดงองค์ตรงทีมงานก็ว่าเราคือแดงองค์เติงขึ้นแล้วแล้วซุ่มสิมาเยี่ยมผมน่ะอสมว่า บอกเมียผมทำใจไว้แล้วว่าถ้าเดี๋ยวนี้เขามาว่ามีแต่หมู่เฮาที่ตายก่อนเล่าหั่นซุ่มมาเยี่ยมบอกเมียผมทำใจแล้วบอกลูกบอกเต้าผมทำใจซุมื้อนี้กลับเป็นคนละคนเลยว่าหมู่เฮาล่ะสิไปก่อนเล่าเบิ่งนะเล่าแดงองค์ตรงอยู่เราบ่ตายดอกว่าซั่นมีแต่หมู่เฮาล่ะสิตายว่าซั่นซุ่มไล่เลี่ยกันซุ่มลักห้าลัก ห้าแปดห้าเก้าเขาเจ้าเป็นอสมเขาเจ้ามาเยี่ยม ซุ่มพี่น้องถ้าเมียก็ว่าบอกให้เมียผมทำใจเดี๋ยวนี้แล้วว่าเราสิตายก่อนผมแล้วมาเห็นสภาพผมแล้วมันบ่เป็นตาตายแล้วแล้วว่า
อืม โอ้ดีใจนำเนาะค่ะ
เออดี ยอมรับว่าดี สมุนไพรตัวนี้เยี่ยมอีหลีนี่แหละผมรอดตายมาจากตัวนี้ละ
ขอบคุณ ขอบคุณวียอนเซ่ของบริษัทอยู่สุขเนาะค่ะเนาะ
ครับขอบคุณยาได้สมุนไพรมานี่ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ